สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยเก้า ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องก็มีพระเครื่องนะคะมาทั้งหมด นะคะ สามสิบเจ็ด รายการนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สามร้อย บาท นะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สามร้อย บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมได้เลยนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ น้องขอเริ่มที่รายการพิเศษนะคะ น้องมีรายการพิเศษวันนี้มีมาสองรายการนะคะ เป็นล็อกเก็ตนะคะล็อกเก็ตด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังเหรียญนะคะ มีแบบเลี่ยมใสกับใส่กรอบนะคะ องค์นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละหกร้อยบาทนะคะ นี้นะคะมีมาสององค์นะคะ ขอเริ่มที่รายการพิเศษก่อนนะคะ องค์ละ หกร้อยบาทนะคะ จะส่งให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ เป็นเหรียญเหนือดวงนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นล็อกเก็ตนะคะ ล็อกเก็ตเขียนว่าเหนือดวงเหมือนกันนะคะ มีแบบใส่กรอบนะคะ กับเลี่ยมกันน้ำนะคะ ราคาที่หกร้อยบาทนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจยังไงนะคะ ก็สามารถทักหรือโทรหาน้องได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการพิเศษนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเราเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ องค์ละสามร้อยบาททุกรายการนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มที่เหรียญพระอาจารย์ต้อมนะคะ วัดท่าสะแบงนะคะ เป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ได้เลื่อนได้เป็นอายุวัฒนมงคลนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์สุริยันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ พระอาจารย์สุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นนะคะอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ปีพศสองห้าห้าเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ รุ่น นารายจักรนะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาททุกรายการนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ จับคู่ไม่มีลดนะคะ บอกเลยว่าพระสวยๆทั้งนั้นเลยนะพี่ลองดูก่อนนะคะ นี่ต่อไปเป็นรายการที่ สี่นะคะ เป็นเหรียญเหนือดวงนะคะ ปีสองห้าหกสองนะคะ อันนี้ขายราคาขายเลยนะพี่นะ เป็นรายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ เลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ลงยาสีน้ำเงินปีสองห้าหกสี่นะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ เป็นพระอาจารย์ต้อมนะคะ วัดท่าสะแบงนะคะ เป็นเหรียญมีหน้ากากนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญเหนือดวงโรงยาสีน้ำเงินนะคะ ปีสองห้าหกสอง องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงเป็นล็อกเก็ตนะคะล็อกเก็ตปู่ศิลานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นเหรียญเสมาสมปรารถนานะคะ รวยหมื่นล้านนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ ทั้งเลี่ยมเก็บผิวทั้งงานหน้ากากงานลงยาบอกเลยว่า อี พี นี้จัดเต็มนะคะ ราคาสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ เป็นเหรียญโชคดีโรงยาแดงนะคะ ปู่ศิลาเสกนะคะ องค์นี้นะคะ โรงยาแดงโรงยาไก่นะคะ เป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญเมตตานะคะ โรงยาสีน้ำเงินนะคะ ด้านหลังเป็นหนุมานนะคะ หลวงปู่มหาศิลาปีสองห้าหกสี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญดวงดีนะคะ เหรียญดวงดีโรงยาสีน้ำเงินแล้วก็มีหน้ากากด้วยนะคะ เป็นเนื้อผิวอัปปาก้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญดวงดีหน้ากากทองนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูความคมชัดใกล้ๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญดวงดีนะคะ ลงยาสีเขียวนะคะ หน้ากากสีทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญดวงดีนะคะ ลงยาแดงหน้ากากสีเงินนะคะ เนื้อผิวออกสีดำแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญดวงดีลงยาสีแดงนะคะ หน้ากากสีทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะคะ บอกไว้เลยว่าไม่ได้การันตีนะคะ เพราะว่าราคานี้เป็นราคาเหมาๆเลยนะคะ พี่ๆ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ มีทั้งเลี่ยมกรอบ มีทั้งลงยานะคะ มีทั้งงานหน้ากากหลากหลายเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญปู่ศิลายืนนะคะ เขียนว่า ยอดรวยรวยนะคะ ด้านล่างนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะคะ เหรียญเนื้ออัปปาก้านะคะ รุ่นยอดรวยรวยนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญพญาหนูเผือกนะคะ เหรียญพญาหนูเผือกนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ ต่อโค้ดแจกทาน องค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญพญาหนูเผือกนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อโค้ดแจกทานเหมือนกันนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญ รุ่นยอดรวยรวยนะคะ ปู่ศิลายืนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญโชคดีนะคะ หลวงปู่ศิลาเสกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ นี่เขาต่อโค้ดไว้แบบนี้เลยนะคะ เขาเรียกเหมือนยิงโค้ดไว้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นหนุมานนะคะ โชคพันล้านนะคะ องค์นี้นะคะ ใต้ฐานนะคะ มีรอยมวลสารนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นหนุมานนะคะ หลวงพ่อสุริยันนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นหนุมานนะคะ หนุมานนะคะ ใต้ฐานอุดมวลสารนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญ ที่ระลึกมหากฐินนะคะ ลงยาสีแดงลงยาจีวรนะคะ ปีสองห้าหกห้านะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ นี่ซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญ พันพันล้านนะคะ ลงยาสีแดงหน้ากากสีทองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญ พันพันล้านนะคะ ลงยาสีม่วงนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ ปีสองห้าหกหกนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เรียมกรอบลายไทยสวยๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นเหรียญยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบนะคะ เรียมกรอบลายไทยแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญสาริกาลิ้นทองนะคะ ด้านบนเขียนว่าสิริจันโทนะคะ ลงยาสองสีหน้ากากสีทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเหรียญปู่ศิลายืนลงยาสีน้ำเงินนะคะ หน้ากากสีทองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ ถ้า รูปภาพไม่ชัด อยากได้รูปภาพประกอบการตัดสินใจนะคะ น้องสามารถถ่ายรูปนะคะ ทักไลน์มาหาน้องได้เลยนะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ น้องถ่ายรูปให้ดูให้ชมได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นเหรียญพญาภารีนะคะ ลงยาสีเขียวนะคะ หน้ากากสีทองนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่จมูกโด่งๆนะคะ รอยริ้วรอยแบบนี้เลยนะคะ ลูกประคำคมๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ เหรียญยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ หน้ากากสีทองนะคะ เหรียญนี้หน้าหลวงพ่อสวยมากเลยนะคะ นี่นะดูตัวหนังสือนะคะ คมชัดสวยแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้รายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นเหรียญยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ ลงยาสีเขียวนะคะ หน้ากากสีทองนะคะ เนื้อผิวนะคะ จะเป็นเนื้อผิวออกเหมือนเนื้อผิวสีดำๆแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ พระนาคปกนะคะ วัดจัดสร้างรุ่นมหารวยวัดโพศรีสะอาดปีสองห้าหกเจ็ดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สามสิบ สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญพรพรหมประสิทธิ์นะคะ เป็นเหรียญพระพรหมนะคะ สี่หน้า วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะคะ ปีสองห้าหกเจ็ด องค์นี้นะคะเป็นเนื้อนวะลงยานะคะ เนื้อระวะลงยาสีแดงนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ ดูความสวยของเนื้อเหรียญนะคะ อันนี้วัดจัดสร้างนะคะ สองเหรียญสุดท้ายนี้เป็นวัดจัดสร้างนะคะ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะ เป็นพระใหม่ล่าสุดปีสองห้าหกเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ก็ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ สามารถทักหรือโทรหาน้องโดยตรงได้เลยนะคะ ยินดีรับสายทุกสายเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ